สวัสดีครับ ผมอาทิซาวแอนไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มา จะมา test โมดูลให้พี่ๆน้าๆได้ฟังเนื้อเสียงกันนะครับ ว่าอ่าโมดูลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ชมนะครับ นี่นะ โมดูลนะครับเป็นของเนี่ย พี เอช ที Mark สองพัน นะครับ ดี เอส ดี นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นของอาจารย์อ้นนะครับ อาจารย์อ้นของ X-Tech Audio นี่ครับอ่า เป็น X-Tech Audio นะ มองเห็นไหม อ่า X-Tech Audio นะครับ ตัวนี้จะเป็น Bipolar Amplify นะครับ Driver นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ชุดบอร์ดนะครับ เห็นบอร์ดประมาณนี้เป็นบอร์ดอ่าไม่ใช่บอร์ด bridge นะครับอ่าตัวนี้ไม่ใช่โหมด bridge นะนะครับ แต่ดูรูปทรงนะครับ ใหญ่ยาวมากนะครับ ให้น้ำเสียงที่ดุดันนะครับ แรงนะครับ มีชุดอ่า balance ในตัวด้วยนะครับ balance ชุด balance ในบอร์ดด้วยนะฮะ ก็แจ่มๆครับผมนะครับ ส่วนอ่ารับไฟนะครับ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝั่งลบนะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า บี หนึ่ง กับ บี สอง นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นฝั่งบวกนะครับ ตัวนี้ บี หนึ่ง บี สอง ตัวนี้ก็บวกเหมือนกันนะครับอ่า พูดง่ายๆว่าประมาณร้อยโวลต์นะนะครับอ่าก็ ใครเอาไปใช้ไฟร้อยโวลต์ก็ดูชุด output เราด้วยเนาะนะครับ ชุด output ตรง อ่า ที อาร์ ของเรานั่นแหละนะครับว่า มันเป็นเกรดไหนนะครับ สามารถรับไฟได้ร้อยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเช็คดีๆนะนะครับ สำหรับไฟอ่าเก้าสิบห้า แปดสิบห้า ก็กำลังดีครับผมกำลังดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาพาชมชุดโมดูลนะครับ อ่านี่คือชุดโมดูลที่ผม ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว แต่ต้องขออภัยด้วยที่ผม อ่าไม่ได้ถ่ายทำตอนประกอบชุดโมดูลไว้นะครับ เนื่องจาก มัน มันถ่ายเป็นไฮไลท์ให้ชมไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนมากจะมาทำเป็นคลิปนำเสนอเอานะครับ อ่า ส่วนอ่าชุด output ของผมนะครับที่ใช้นี่นะฮะ อืม จะเป็นชุด output ของ Sanken นะครับ Sanken นะครับ สอง เอส ซี นะครับ สามสองหกสี่ นะครับอ่า สอง เอส ซี สามสองหกสี่ นะ มองเห็นไหม น่าจะไม่เซ็นเซอร์นะ เดี๋ยวผมปรับกล้องก่อน อ่ามองเห็นแล้วเนาะนี่ครับ นี่จะเป็นเบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นฝั่งบวกนะครับอ่าก็เหมือนอ่าพวก ห้าพันสองร้อย นั่นแหละนะครับนี่นะนะครับ เดี๋ยวอีกอีกเบอร์นึงนะครับ อีกอีกฝั่งนึงนะครับ อีกฝั่งนึงก็จะเป็น สอง เอส เอ นะครับ ใน สอง เอส เอ นะครับ หนึ่งสองเก้าห้า นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคล้ายๆอ่า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซงเคนนะครับ เซงเคนแบบปากกระเบนนะครับ ก็ผลิตเนื้อเสียงดีนะครับ รุนแรงนะครับ ของดีเลยแหละนะครับ แรงมากๆนะครับ แรงมากๆนะครับ พอเราเอามาลงผ่านชุดโมดูลเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ตัวนี้ผมต่อแจ็คไว้นะนะครับ จุด input ของบอร์ดนะครับ ต่อแจ็คไว้เฉยๆนะครับ จะ test ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวพามาชมชุดโมดูลเราก่อนว่าจะประมาณไหนนะครับ นี่เลยนะฮะ ผมขนาน อ่า ฝั่งละสี่เอ้ยไม่ใช่ฝั่งละสี่สิ ฝั่งละแปด นะครับ ฝั่งละแปดตัวเลยนะครับ สอง สี่ หก แปด อืม แปดตัว ฝั่งลบแปดตัว ฝั่งบวกแปดตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ mono นะ ฝั่งนี้นะ โมดูลนี้จะเป็น mono นะครับ โดยการต่ออ่าชุดไฟบวก ชุดอาขา bias ต่างๆนะครับ อ่า การเดินระบบขาต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ชมมันจะหนักนิดนึงนะครับ พี่ๆนาๆนะ ชิปนี่นะครับ อ่า นี่ครับ การเดินระบบขาที่ผม อ่า เดินระบบนะครับ อ่า ฝั่งนี้จะเป็นเบอร์เดียวนะครับ เบอร์ฝั่งลบนะ นี่เห็นไหม จะเป็น อ่า สอง เอส เอ หมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปดตัวนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นซีกบวกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ฝั่งที่มีบอร์ดอยู่ด้วยจะเป็นซีกบวกนะครับ ฝั่งบวกก็จะเป็น สอง เอส ซี นะครับ ก็จำนวน แปด ตัวเหมือนกันนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ที อาร์ Senken นะครับ แรงไม่แรงก็อยู่ที่มือนะครับ เดี๋ยวจะมา test นะครับ คลิปเสียงให้พี่ๆนาๆได้รับชมกันด้วยว่า อ่า ที อาร์ Senken เนี่ย อ่า ขนาดประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็กับบอร์ด ตัวแรงของอาจารย์อ้น เอ็กเทค เนี่ย จะให้น้ำเสียงประมาณไหนนะครับ โดยรวมแล้วโมดูลนี้ก็เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องนะนะครับ สามารถขับ สิบแปด สอง สองดอกนี่ จำๆสบายๆเลยนะครับ ขอแค่แรงจ่ายเราถึงนะนะครับ แล้วก็ จะ test เสียงเนี่ย ผมจะ test กับนี่นะ แรงจ่ายตัวนี้นะนะครับ เห็นไหมนะครับ ลูกเท่าอะไรเนี่ย <laughs> เท่าสามนิ้วผมเนี่ย อ่ะ ลองคิดดู พี่พี่นานาลองคิดดู ตัวเท่าสามมือ เอ้ย สามนิ้วเนี่ย จะขับเนี่ย โมดูลตัวเนี้ย ได้แรงขนาดไหน ตัวนี้ผมยังไม่ได้ test กับโมดูล อ่า ไม่ใช่โมดูลสิ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ test กับหม้อแปลงลูกใหญ่เลยนะ เนี่ย เนี่ยจะ test กับหม้อตัวนี้ ไฟเท่าไหร่เนี่ย ไฟยี่สิบหกโวลต์นะครับ กับคาปาบ้านๆเราได้อด ตัวแบนๆบ้านๆเราเลยนะครับ เดี๋ยวจะต่อไฟให้ชมนะครับ ขั้นตอนแรกเลย ขั้นตอนแรกเลย เอาไฟนะครับ ซีกบวกนะครับ ซีกบวกของอ่าภาคจ่ายไฟของเรานะครับ ก็มาคีบตรงฝั่งบวกนะนะครับ คีบตรงฝั่งบวกนะครับ นี่นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะบวกนะ มันเขียนว่าบวกเจ็ดสิบถึงร้อยนะ คีบไว้ อ่า ต่อให้ถูกจุดนะครับอ่าต่อให้ถูกจุดนะนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเพลงไว้ด้วยนะครับจะ test เสียงให้พี่ๆนาๆได้รับชมกัน ต่อไปแล้วก็เอา ground นะครับ อ่ากาวนี่นะตรงนี้จะเป็นกาวนะสำหรับบอร์ดตัวนี้นะ ส่วน เอส พี เค นั่นก็คือจุดต่อลำโพงนะครับอ่า ปั๊บเราก็คีบตรงกาวต่อให้ถูกนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งขั้วก็จะเป็นขั้วไฟลบนะครับไฟลบก็จะอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับผมจะต่อไว้นะสีแดงก็คือบวก อ่าสีดำก็คือลบนะครับประมาณนี้นะนะครับ เดี๋ยวต่อยากนิดนึงนะครับมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง มือหนึ่งอ่าทำนะครับ อ่า อ่าจุด input นะครับจุด input ผมจะต่อคร่าวๆไว้นะครับแปลงเป็น volume นะครับแล้วก็แจ็คธรรมดาบ้านๆนี่แบบ twenty shop นี่ครับทั่วไป แล้วก็ปล่อยสัญญาณเสียงมาจากนู่น iPad บ้านๆเรานี่แหละนี่ครับ ส่วนชุด output ของเราเนี่ย <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะจับนะครับสัญญาณนะครับ ผ่านมิเตอร์ก่อนนะนะครับผ่านมิเตอร์ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับสำหรับชุดโมดูลของเราเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจนะครับผ่านมิเตอร์ก่อนนะแล้วก็มี ชุดโหลดนะครับหน่วงกันมันช็อตไว้ก็ยังดีนะครับก็ยังดีเดี๋ยวอุปกรณ์ของเราเผื่อมันเสียหายนะครับไม่แน่ไม่นอนเนาะเผื่อเราต่อผิดนะครับ ของพวกนี้นะครับ ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าจะถูกจะผิดนะครับบางที เรามั่นใจมากๆเราอาจจะต่อผิดก็มีนะครับ นะก็มีนะครับเดี๋ยวผมตั้งเสียงเพลงไว้ก่อน แล้วก็ส่วน เอ พี เค นะครับ ผมจะเอาย่านมิเตอร์นะครับสีแดงเนี่ยนะครับผมต่อไปแล้วนะนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาคีบนะครับตรงคำว่า เอ พี เค นะนะครับส่วนลบนะครับส่วนลบก็เอามาจ้ำตรงกาวนะครับหรือจะเอามาจ้ำตรงกาวนี่ก็ได้นะครับก็เอามาต่อที่ มิเตอร์สีดำนะครับผมแยกไว้แล้วแหละนี่ครับนี่นะครับ อย่าให้สายมันแตกกันเด้อนะครับเรามาระวังด้วย ขั้นตอนแรกนะครับจะมาเปิดหลอดโหลดกันนะครับ หลอดโหลดก็นู่นนะครับนะหลอดโหลดเดี๋ยวผม สัญญาณเสียงก็ปล่อยแล้วนี่ครับอ่ะเดี๋ยวจะเปิดหลอดโหลดให้ชมนะครับอ่ะ step หนึ่งก่อนนะนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า หลอดโหลดไม่หน่วงไม่มีสว่างก็แสดงว่าโมดูลเรายังคงใช้งานได้อยู่เนี่ยเดี๋ยวอย่างนี้ เราจะมาลองเร่งดูนะนะเร่งเร่งดูสักนิดนะ เดี๋ยวจะเร่งเสียงให้ดูนะนี่ครับ เร่งเสียงให้ดูนะ อ่าเร่งนิดเดียวนะครับประมาณแปดนาฬิกานะนี่ครับ อ่าเร่งนิดเดียวแล้วก็เรามาดูที่อ่ามิเตอร์เราจับสัญญาณนะนี่ครับ นี่นะ อ่ากระดิกตามสัญญาณเสียงเพลงนะครับ ก็แสดงว่าโมดูลเราใช้งานได้เนี่ยพอเวลาเราเบา volume เดี๋ยวผมจะเบานะ สังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับ อ่าก็จะนิ่งไปพอเราเปิดแรงขึ้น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  สัญญาณเสียงของมิเตอร์ก็จะแรงขึ้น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 นะฮะพอเราเบาลงปุ๊บนะก็หายไปโอเค ตอนนี้เราก็สามารถเช็คได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟออกลำโพงหรือเปล่านะครับอะไรต่างๆ เราก็สามารถเช็คได้ ในเมื่อชุดโมดูลเราออกตรงไปหาชุดลำโพงเลยโดยที่ยังไม่มี protect นะครับ protection หรือชุดป้องกันลำโพงนะครับก็ต้องตรวจเช็คก่อนนะให้ละเอียดก่อนนะครับเราถึงจะไปต่อลำโพงนะนะครับแต่ตอนนี้โมดูลของเราก็พร้อมใช้งานแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะต่อ อาดอกลำโพงเลย ให้ฟังกัน หม้อลูกเล็กๆแค่นี้ เสียงจะประมาณไหนนะครับชุดบอร์ดของอาจารย์อ้นเอ็กเทคเนี่ยครับแล้วก็ชุดอ่า output เนี่ยก็จะเป็นชุดของซิงเคนปากกาเบนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะต่อสายลำโพงสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะอา sound ที่ผม test เนี่ยมันก็เป็น sound พวกหมอลำนะครับก็ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ก็จะเอาลงเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะนะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเร่ง volume ให้ดูนะครับนี่นะ volume เรานะครับ ถ้ามอง ตรงหน้าแท่นก็ประมาณนี้นะเร่งดู
ใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวัน
น่าจะลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวหาเพลงใหม่แป๊บนึงเนี่ย โอเคได้ sound ใหม่แล้วนะครับน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ sound เพลงหมาจงนะครับมาดูการเร่ง volume กัน โอ้โหเก้านาฬิกานะครับพี่ๆนะนะ โอ้โหแรงมากนะครับเนี่ยแรงจริงๆครับพี่ๆนะนะ อ่าผมไม่ได้โกหกนะผมใช้เอ้ยผมใช้ ชุดอ่าไฟเลี้ยงจาก ตรงนี้จริงๆเลยนะครับเอามาเลี้ยงชุดเอาพุตเนี่ยตัวนี้นะครับ แรงจัดนะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งให้ชมกันนะครับว่าจะ อ่าเนื้อเสียงจะประมาณไหนนะครับแล้วก็จะพามาชมที่มิเตอร์ครับ ว่าอ่าสัญญาณเสียงมันมาขนาดไหนแล้วนะครับสามารถเร่งได้อีกประมาณไหนนะครับ เอาพอดีพอดีนะนะครับไม่อาจจะเร่งแรงมากนะครับมันมันเสียงดังจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปในกล้องประมาณไหนนะครับแต่เสียงจริงๆมัน มันมันแรงนะครับมันแรงนะครับไม่ไม่ได้โกหกนะครับ อ่าประมาณแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาก็พอเนาะนะครับ โอเคโอเคประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเบาเสียงสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวต่อมิเตอร์ด้วยนะครับ นะครับต่อผ่านมิเตอร์แล้วนะมาดูสัญญาณนะครับ เร่งนิดเดียวนะครับ ถ้าเราเร่งแรงจริงๆนะสัญญาณนะมันจะติดกระดิกมาตรงกลางจนถึงพีคเลยนะครับจะแรงมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เร่งนิดเดียวนะครับ มาฟังหน้าตู้กัน ดูมิเตอร์นะครับ ก็ยังเร่งเท่าเดิมนะครับ ยังไม่ได้เร่งแรงเลยนะครับ แรงมากนะครับ ดูเอา volume นะครับเก้านาฬิกานะครับ แรงมากแรงมาก เดี๋ยวจะมาเช็คอุณหภูมิความร้อนกันนะครับ ว้าวนะครับ ไม่มีแม้แต่ความร้อนเลยนะฮะ ไม่มีแม้แต่ความร้อนเลยนะครับ อ่าพี่ๆนานะลองคิดดูนะครับ ชุดแหล่งจ่ายเราแค่นี้นะครับอ่าย้ำว่าแค่นี้เนี่ยประมาณสามนิ้วผมเนี่ยนะครับเล็กๆเนี่ย อ่าแค่ไฟยี่สิบหกโวลต์เนี่ยสามารถ อ่ารีดนะครับน้ำเสียงนะครับอ่าตัวนี้แค่ test เฉยๆนะครับแค่ test เฉยๆนะครับให้ได้รับชมกันว้าวนะครับถือว่า อ่าเร่งได้มันๆเลยนะครับตัวนี้เร่งเก้านาฬิกานะครับพี่นานะก็ลองคิดดูนะครับอ่าเร่งถึงอ่าตรงประมาณเที่ยงประมาณบ่ายสาม นะครับรู้เรื่องครับรู้เรื่องนะครับรู้เรื่องนะครับ ถ้าเราใช้อ่าหม้อเนี่ยเช่นเทอรอยประมาณเนี้ยนะครับหรือจะเป็น อี ไอ ขนาดไฟสูงๆกว่านี้ก็โอเคนะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ถอดสายออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟออกนะครับ อืมเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟออกนะครับ ไฟก็ตอนนี้ประมาณ อ่า สองร้อยสามสิบสองนะครับเมื่อกี้เปิดก็ประมาณสองร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับมันก็ตกนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามัน อ่าเราผ่านโหลดเนาะนะครับความร้อนไม่มีนะครับตอนนี้ไฟก็ยังค้างอยู่นะครับ ดูสัญญาณมิเตอร์นะครับยังกระดิกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งสัญญาณเสียงให้แรงกว่านี้อีกนะครับ น่าจะคลายออกหมดแล้วนะครับคลายออกหมดแล้วนะครับ เงียบนิ่งแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปลดออกเลยสายต่างๆนะครับ สามารถปลดออกได้เลยนะครับ ต่อสายไฟนะครับไฟเลี้ยงนะครับแค่ อ่าตัวนี้จะเป็นลบ กาวบวกสามเส้นครับต่อสามเส้นก็เหมือนคลาสดีทั่วไปนี่แหละนะครับ แต่การขนานนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด output ต่างๆนะครับชุด อาร์ อี นะครับ อาร์ บี ต่างๆก็ต้องศึกษานิดนึงนะครับว่าขาไหนขาไหนประมาณไหนนะครับเนาะนะครับ ผมอาจจะบอกนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดได้ไม่หมดนะครับ เนื่องจากผมไม่ได้จับมือนะครับจับมือทำจับมือสอนนะครับมันอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ ตัวนี้แค่มา ให้พี่ๆนาๆได้รับชมนะครับเนื้อเสียงนะครับของบอร์ดเจ้า อ่าตัวนี้นะครับ PHT สองพัน นะครับ ว้าวแรงจริงครับแรงจริงแรงจริงแรงมากๆเลยแรงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ขออ่ายืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าบอร์ดตัวนี้แรงมากๆนะครับ ก็ output ก็เป็นของดีด้วยนะครับ output นะนะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้จักกันดีนะครับในนาม ที อาร์ เซงเคน ที อาร์ ปากาเบนนะครับจะอยู่ในตระกูล อ่า Royal อะไรต่างๆนะคู่ที่ผมใช้เบอร์นี้นะครับ นี่นะ เบอร์นี้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดออกจากนี่นะนี่ถอดออกจากตัว Royal เลยนะครับตัวนี้น่าจะพังแล้วนะครับที่ผมงอขาไว้เนี่ยพังแล้วนะครับ ส่วนตัวขาตรงๆอยู่ก็คือใช้งานได้ปกติเนี่ยครับ ก็เลยจะทำเป็นโมโนเปิดฟังนะครับ ก็โดยรวมนะครับน้ำเสียงนะครับก็ตามคลิปเลยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่า เนื้อเสียงเข้าไปในกล้องเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับแต่เนื้อเสียงจริงๆมันแรงมากๆนะครับเนื่องจากแรงใจเราแค่นั้นนะครับก็ยังแรงดังแรงขนาดนี้นะครับถ้าแรงใจเราลูกใหญ่ๆ เอฟ เอ็ม เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำเสียง เอาเรื่องแน่นอนนะครับตัวนี้กะว่าจะทำขับเบสนะครับสิบแปดนิ้วสองดอกนะครับ มินิมินิบ้านๆเลยน่าจะตึบๆเลยนะครับน่าจะตึบๆเอาเรื่องเลยนี่ฮะหรือจะเอาไปขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับข้างละสามนะครับ อาจจะชี้แจงเป็นข้างละสามก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นระบบโมโนนะครับก็ประมาณสามดอกนะครับ ถ้าเป็นอ่าไม่ดันแรงมากนะครับก็น่าจะสองโอห์มได้อยู่มั้งนะครับก็ น่าจะสบายนะครับสองโอห์มนะครับก็ขอแค่แรงใจเราจ่ายให้มันถึงให้มันไหวก็พอนะครับ โอเคนะครับก็ยังเหลืออีกหนึ่งบอร์ดนะครับเหลืออีกหนึ่งบอร์ดนะเนี่ย เหลืออีกหนึ่งบอร์ดนะครับก็ กะว่าจะเอาไปใช้กับ ที อาร์ นะครับชุด ห้าสองศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับธรรมดาทั่วไปเรานี่แหละนะครับ จะทำเป็นโมโนสักหน่อยนะครับ อยากรู้ว่ามันแรงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับน้ำเสียงก็ประมาณนี้นะผมอาจจะไม่ได้ อ่า ถ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มทำนะครับเริ่มตั้งแต่อ่ายึดนะครับ อ่า ที อาร์ เซงเคนนะครับกับซิงค์อ่าเดินนะครับขนานนะครับกดลวดต่างๆสอน อ่าบัตรกีแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้สอนถึงขนาดนั้นเนื่องจาก อ่ามันมันถ่ายทำยากนะครับมันถ่ายทำยากมันไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วก็เวลาผมสอนอะไรต่างๆมัน มันกลัวพี่ๆน้าๆไม่เข้าใจนะครับเลยไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็เอามาแค่ อ่าเป็น แนะนำนะครับ แนะนำกับเอามาเทสเสียงให้รับชมรับฟังกันจะดีกว่านะครับ อ่า scope อะไรต่างๆก็มีหมดนะครับทั้ง scope ทั้ง dummy load อะไรก็มีนะครับแต่ อ่ามันอาจจะ ไม่ได้ test อะไรให้ฟังนะครับมันอาจจะไม่ได้บอกระบุละเอียดขนาดนั้นนะครับก็เอาคร่าวๆตามที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ โอเคนะครับก็ได้ฟังเสียงกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าลองประกอบลงแท่นดูนะครับ เดี๋ยวแท่นสำเร็จยังไง เดี๋ยวค่อยมารับชมรับฟังกันอีกทีเนาะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยก็ยังดีนะครับ คลิปนี้อาทิตย์สาวก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ